เองมีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนาย แต่ถ้าเองร่วมมือกับข้า ข้าจะช่วยเอง
ถ้ามึงโกหกไปแต่คำเดียวนะ มึงตาย มึงว่าไปดิ ไอ้คนไหนเซียนที่สุด เพราะว่าไอ้คดีที่มึงก่อไว้เนี่ย โทษฐานยิงเป้าเลยนะมึง
โอ้ ลุงตา ที่ปื๊บปูไปอ่ะปื๊บไม่ได้โม แต่ตาหมดก็หนมได้เนี้ยแต่โตตีเดียวต้องปอละ เดี๋ยวป้าเหนียวเลย
มึงจะเหนียวใคร
เนื้อเลอะเล่นนะ
วอนแล้วไอ้นี่วอนแล้ว ตบเบ้า
ตาบอกแล้วตาป่าไง
เอ็งว่าอะไรนะ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พูดช้าๆชัดๆ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
เฮ้ย มันพูดว่าอะไรอ่ะ
จากแล้วบ่หู มึงพูดใหม่ดิช้าๆชัดๆ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม ตาบอกแล้วตาต่อยไหมตาบอกแล้วตาบอกแล้วตาต่อยไหมแล้วตาต่อยไหมตาบอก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 แล้วตาต่อยไหม
มึงพูดว่าอะไรฮะกูใช้เวลากับมึงเนี่ยหลายชั่วโมงแล้ว พูดว่าอะไร
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
มึงกวนตีนกูเหรอฮะ ใครจะต่อยมึงกูอยู่เนี่ยใครต่อยไม่ได้
ตาหลอกแล้วตาต่อยไหม
โถ่ไอ้ควาย ถ้ามึงไม่บอกนะคืนนี้มึงนอนเนี่ย
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พี่ มันบอกว่า ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหม
ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหม เออโถ่ไอ้กล้วยทอด ถ้ามึงบอก กูจะไป เอ้า
ไปง่ายๆนะ
น่าตบให้ลงคอ
กันมีกัน กันมีกัน กันกันกัน
ไอ้นี่พี่ไอ้นี่แม่งเซียน
ใช่ สารวัตรเคยบอกไว้ว่า เบอร์หนึ่งอยู่ที่ใคร ไอ้นั่นน่ะโคตรเซียน
โอ้ยอย่าเหยียบตีนกูวะ เฮ้ย หาเรื่องเหรอวะไอ้เหยิน ถิ่นกูนะเว้ย
ได้ข่าวว่ามึงเซียนเนี่ย
เซียนอะไรไม่เคยเล่นไพ่โกงใครเว้ย โอ้โหเป๋าตังสวยซะด้วย
ตำรวจ
พรุ่งนี้ไปหาที่สอนอ มีงานจะให้ทำ
โอ้ยไอ้ควาย ไม่เห็นหรือไง ตาออกมาเลยอย่างเงี้ย
อนุญาตครับ นิ้วได้มาแล้วครับ โทษครับ
สวัสดีครับจ่า
จ่าพ่อมึงสารวัตร
เนี่ยนะ นิ้วแจ๋วๆของมึงอ่ะ
ก็สารวัตรเคยพูดไว้ไม่ใช่เหรอครับ เบอร์หนึ่งอยู่ที่ใครอ่ะคนนั้นน่ะ โคตรเซียน
แวว แววจ๋า เดี๋ยวคืนนี้เอาผ้าเข้าเครื่องซักผ้าเนาะ
เครื่องเสียซักไม่ได้
หวยแดกที่ท่า
เป็นหนุ่มลุ่มแม่น้ำจีน หัวอกพี่ทวิน หลงรักลูกพินสาวท่าฉลอม หัวอกพี่หัก หลงรักไม่ดอกพยอมสาวเมืองท่าฉลอมไม่ดอกพยอมชื่อว่าอีแวว เดือนเอ้ยเดือนแจ่มทักเอ้ย เฮ้ย
เครื่องซักผ้าซ่อมเสร็จแล้วนะจ๊ะ
ไม่ต้องแล้ว
อ้าว
กูซักด้วยมือเรียบร้อยแล้ว
บ้า เสียของหมด
ถ้าขืนรอเครื่องมึงอ่ะ ก็พอดีแหละ เสื้อกูเปื่อยพอดี
บ้าน พี่อยู่ข้างๆต้นจาก เห็นอีแวว คนยากกำลังเก็บจากอยู่ หลงรักเธอแล้ว แม่แก้วแม่ยอดพระทู หลงรักหัวค่ำยันเช้าตรู่แม่ดอกพระทูสาวบ้านข้างต้นจาก ต้นจากบาตูดอีแววตดปูดนี่กินเหม็นหึง แต่รักก็ยังหวานซึ้ง ไปถึงสวง
ไม่น่าเชื่อ ของแม่งแน่จริง แสดงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ ยังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอครับ ไหนบอกว่าเบอร์หนึ่งเก่งไง หาย ทำให้พวกกูวิ่งเกือบตาย
โอ้ด่า ไม่เลือกเบอร์น้อยเบอร์น้อยก็เก่งน้อยเลือกเบอร์เยอะก็เก่งเยอะโง่ๆแบบเนี้ยออกไปเลยไป
โอ้ย เจ้าคารมจริงนะมึงเนี่ย ไหนพี่ดูมั่ง
แล้วกูจะเจอมาได้ไง
เฮ้ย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 กูไม่ใช่นกกูจะไปหิ้วปีกกูเฮ้ย
หอย แอบดูชาวบ้านเนี่ยนะ
ใช่ คนอย่างผมไม่มีแอบอยู่แล้ว เข้าเข้าเลยเนอะ
เข้าก็เข้าเลย
ใช้คำว่าสืบน่าจะดีกว่า
แล้วไปแอบดูเขาทำไมล่ะจ่า
มันเป็นโครงการใหม่ เขาเรียก โครงการ แอบดูเพื่อสุขภาพ
ดูบ้านอี33/9บ้านเดียวเหรอ
จ้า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  คิดว่าช่วยชาติแล้วกันนะ
แต่งานนี้มันเสี่ยงนะจ่า ถ้าเกิดไอ้อ้อมถูกจับได้ขึ้นมา ฉันก็เดือดร้อนนะสิ
จะไปกลัวอะไรแล้ว จ่าเป็นตำรวจนะ คือ จ่าเอาเกรดของจ่าเป็นประกัน
อือหือ
ฮะเจ๊งกูว่าเจ๊ง
บ้านเดียวเท่านั้นนะ
จ้าจ้าบ้านเดียว
ให้ทำก็ได้ แต่ค่าตัว 2,000
นั่นไงกูว่าแล้ว โยกโยจริงๆเลย จ่ายล่วงหน้า 50% 1,000
1,500ไม่เอาก็ไม่ทำ
ไปกัดรองเท้าเล่นดีกว่าสบายใจกว่าฟังไอ้พวกนี้คุย
พอกันเลยพอกันเลย ไอ้ลูกก็1,500นี่ก็2,000อยู่นี่แหละถามหรือเปล่าเนี่ยเต็มใจหรือเปล่าฮะ อ้าว อุ้ย สรุปเลย กูไม่ทำ
แต่เอ๋ มายืนทำอะไรมืดๆคนเดียวเนี่ย
คุณทักคนผิดแล้วกระมังครับ
ทักมึงอะพี่ออส
อ้าวไอ้เบิร์ตมึงจำกูได้เหรอเนี่ย
โธ่ออไทม์พี่ จำได้ตั้งแต่หัวไม่โป้งตีนแล้ว เล็บโคตรดำเลย
ใช่ ตัวก็ดำด้วย
เออ พี่เรียกฉันมาทำไม
มีงานให้ทำเว้ย งานใหญ่ด้วย
อะไรพี่ เฮ้ยพี่ มันจะดีเหรอ งานใหญ่ด้วยนะแล้วครั้งที่แล้วอ่ะทำฉันเกือบตายมาทีนึงแล้วอ่ะ เอาก็เอาวะ พี่ออส หน้าพี่อะได้ แต่งตัวอะไรเนี่ยฮะ อะไร เฮ้ยจะทำงานใหญ่ทั้งทีอะ ระดับพี่ออสแล้ว อุปกรณ์ มันต้องปึก
มึงว่าอะไรนะ
ปึก
โอ้ยคนตีนแบบนี้ไปแถวบ้านคุณโดนแน่ หลับกูหลับ อย่าไปมอง
เฮ้ยคนบ้า
คนบ้าเฮียละกูเองแวว
ไอออส แล้วมึงเป็นหาอะไรเนี่ย มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงจะแต่งชุดแบบนี้ออกไปข้างนอก
อ้าว ทำไมละแวว นี่มันชุดปฏิบัติงานเฮ้ยนี่กูเตรียมพร้อมกูเนี่ย นี่กูหิวกูกินน้ำพอกล้อง นี่ทุกอย่างนี่ไหม นี่ ปากกูเหม็นกูก็ใส่ยาฟันกูก็แปรงฟันนี่ ปิดตรงไหนอ่ะ
ในมึงหันหลังดิหันหลัง โอ้โหเป็นเซตเลยมึง กูว่าแล้วเมื่อเย็นนี้มันหายไปไหน
ใช่กูเห็นมันหยิบกระตากูเลย
รีบเอากลับไปคืนที่เดิมเลยนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไร
อ้าวเอาสักคืนกูหายเลยทีเนี้ย
มานี่มากูจัดการให้เอง
บารมีเจ้าที่บารมีเจ้าทางบารมีผีบ้านผีเรือน โปรดจงช่วยดลจิตดลใจให้เจ้าของบ้านทุกหลังหลับไหลสนิทด้วยเถิด ช่วยปัดเป่าตำรวจอย่าได้มาก้ำกายลูกช้างทั้งสองขอทำงานด้วยปลอดภัยสาธุ สมาลกเตสมาลกโตสมาลกเสสมาลกโตสมาลกเสสมาลกโสสมาลกเสจุดไฟเสสมาลกเส จุดไฟเส จุดไฟเส จุด เปิด จุดไฟเส
ไม่ใช่คาถา
คาถาพ่อจุดไฟเสเอ้า